เราให้ความหมายกับชีวิตของเราว่าอย่างไร เราให้ความหมายกับสถานการณ์ต่างๆ หรือเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราว่าเป็นอย่างไร เราให้ความหมายว่าชีวิตเป็นเรื่องง่าย หรือเราให้ความหมายว่าชีวิตเป็นเรื่องยาก เราให้ความหมายว่าชีวิตนี้เต็มไปด้วยความสุข หรือเราให้ความหมายว่าชีวิตนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ยากลำบาก ในขณะที่เราต้องออกจากงาน เราให้ความหมายว่าคือโอกาสในการสร้างงานใหม่ที่เป็นของตัวเราหรือที่เหมาะกับเรา หรือเราให้ความหมายว่าเราเป็นคนไร้ค่า เป็นคนไม่มีประโยชน์ เมื่อเราจบความสัมพันธ์ในรูปแบบของเพื่อนหรือแฟน เราให้ความหมายว่าเป็นโอกาสใหม่ที่เราจะได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกว่าเดิม หรือความสัมพันธ์ที่เหมาะกับเรามากขึ้นกว่าเดิม หรือว่าเราให้ความหมายว่าไม่มีใครรักฉัน ใครๆก็ไม่เห็นคุณค่าของฉัน เราให้ความหมายแบบไหน เราก็จะได้รับหลักฐานที่เป็นไปตามความคิดและความเชื่อของเราชีวิตจะส่งหลักฐานทุกอย่างตามความคิดความเชื่อเข้ามาในชีวิตของเรา ขึ้นอยู่กับว่าเราให้ความหมายเหตุการณ์ในแต่ละเหตุการณ์ว่าอย่างไร เราให้ความหมายว่าชีวิตของเราเป็นอย่างไร เราก็จะได้รับชีวิตแบบนั้น ดังที่บรมครูทางจิตวิญญาณที่สำคัญคนหนึ่งได้กล่าวเอาไว้ว่าจักรวาลช่วยสนับสนุนเราอย่างเต็มที่ในทุกความคิดที่เราเลือกคิดและเชื่อ